ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ ผมได้มาลงคลิปเรื่องเกี่ยวกับ การผ่าไม้แล้วก็ตัดไม้นะครับ อาจสิมีประโยชน์นะครับ มากๆเลยก็ได้ แต่ว่าบางคนก็อาจสิรู้แล้วนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดบ่รู้ก็สิได้มีความรู้แล้วก็มีประโยชน์กันนะครับ การตัดไม้เผาถ่านด้วยเตาเผาถ่านไร้ควันหรือว่าเตา ชาโคเตาซุปเปอร์ซันนี่ เฮาจำเป็นอย่างยิ่งเฮาจะต้องตัด ไม้ขนาดคืบกว่านะครับ ประมาณยี่สิบเซนติเมตรนะครับ หรือว่าสิยาวสิสั้นก็แล้วแต่เพื่อนนะครับ แต่กะประมาณก็ประมาณยี่สิบเซนนะครับ ผม กะไว้ แล้วที่นี่เวลาเฮาตัด เฮาใส่เครื่องนะครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีเครื่องนะครับ ในกรณีที่ว่า เพื่อนๆมีเครื่องนะครับ ผมก็เลยมามาบอกเทคนิคในการตัดนะครับ ว่า ว่าเทคนิค การตัดน่ะ สมควร สิตัดในลักษณะแบบใดนะครับ นะครับ ก็คือว่า แบบนี้นะครับเพื่อนๆ เวลาเราตัดไม้ไปนะครับเราก็ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัดไปประมาณ ตามที่ผมบอกขนาดนะครับ แล้วที่นี่เราเรามาเจอช่วงที่ว่ามัน มันเป็นทางแยกนะครับ เป็นตาเป็นหยังนะครับ แบบนี้ นะครับ นะครับ แบบนี้ นะครับ แบบนี้ เนี่ย ผมที่แรกผมบ่ได้คิดนะครับ ที่แรกผมบ่ได้คิดจักหน่อยเลย ว่ามันสิเกิดปัญหานะครับ เนี่ย ผมกะว่าผมตัดแล้วผมก็สิเอามาผ่านะครับ แต่ผลปรากฏว่า ถึงเฮาสิตัดบ่ถึงคืบก็สร้างครับ ตัดขนาดนี้ก็สร้างครับ อุปกรณ์ผ่าเฮาบ่สามารถสิปักลง ลงในเนื้อไม้ที่ว่ามันเป็นแบบนี้ได้นะครับ ต่อให้เพื่อนๆว่าให้เพื่อนๆมีเทคนิคเกี่ยวกับที่ว่า ผ่าไปทีละหน่อยก็สร้างครับนะ ผ่าออกจั่งซี้ ก็บ่ออกนะครับ ยากนะครับ สาเหตุที่มันยากเพราะหยังติครับ นี่ครับ เนี่ย สาเหตุมันยากเพราะหยังครับเนี่ย ถ้าเป็นลักษณะนี้มันมันผ่าได้ง่ายครับเนี่ย เส้นเส้นไม้มันมันตรงนะครับ มันก็ผ่าลงง่ายนะครับ แต่ในเมื่อเวลาเรามาเจอทางแยกหรือว่าเป็นตาเป็นหยังที่เราเอิ้นกันนะครับ เนื้อไม้มันสิขวางทางครับ ขวางทางกัน ที่นี่เราปัก ปักใบพาลงไปนะครับ ฟันเท่าไรก็บ่เข้าครับ ขนาด เขาตัดสั้นๆขนาดนี้ก็บ่ลงนะครับเนี่ยลงยากนะครับ ถ่ายสิลงกับเมื่อยแล้วก็ใส่เวลาเสียเวลาเทศให้เครื่องพาเฮาเสียนะครับ ผมก็เลยมาบอกว่า การแก้ปัญหาก็คือเวลาเพื่อนๆไปเจอในช่วงที่ว่ามันมันแยกทางแบบนี้นะครับไม่นะครับ นะครับเนี่ย นะครับ มันแยกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผม ลดวิดีโอ เนี่ยครับ มันแยกทางในส่วนแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆ ตัดมาถึงนี่แล้วแม่นบ่ครับ ตัดมาถึงนี่แล้วตัดมาถึงนี่หมายถึงว่า ต้นต้นมันยาวมาแบบนี้เนาะ ให้เพื่อนๆตัดมาทางนี้เรื่อยๆพอมาถึงตาเพื่อนๆอย่าพอตัดตรงนี้ครับ ให้เพื่อนๆใส่ใส่เลื่อยเครื่องนะครับหั่นไปเลย หั่นหั่นหั่น หั่น แล้วแต่เฮาสิเอาขนาดใด เราก็มาหั่นแบบนี้ครับ หั่นลงไปเลยใส่ใส่เลื่อยเครื่องเลยครับหั่นแล้วก็ พอหั่นเสร็จมาถึงนี่บ่เพื่อนๆตัดลงเลย มันก็สิได้แบบนี้นะครับ ที่ที่ผมแนะนำก็เพราะว่า เฮาบ่ต้องมาอาศัยเครื่องพาเฮานะครับ เครื่องพาเฮาก็คือปัญจันมือนั่นล่ะที่ผม เฮ็ดขึ้นมาเฮาใส่เลื่อยเลยเครื่องพาเลยนะครับเพราะว่า เอามาพานี่โอ้พาบ่ได้เลยครับนี่ นะครับผมคิดผิดนะครับพาบ่ได้เดี๋ยวผมสิเอามาให้เบิ่ง อีกสิ่งหนึ่ง เนี่ยครับ นี่ครับเพื่อนๆ เนี่ย อันนี้คือห้อยห้อยใบพาผมพาลงนะครับนี่ ขนาดขนาดนี้ยังพาบ่ลงเลยนะครับนี่ กระแทกปานไหนก็บ่ลงครับต่ำปานไหนก็บ่ลงนะครับ เพราะว่าเนื้อเนื้อไม้ อย่างที่ผมบอกนะครับเนื้อไม้มันมันนอนนะครับ แทนที่มันสิตั้งมาแบบนี้แม่นบ่ครับ มันกลับกลายมาเป็นนอนแบบนี้ทีนี้เขาพาลงไป พาลงไปก็เหมือนกับเขาขวางขวางเนื้อ เขาพาไล่ขวางว่างั้นเถอะคือพาไล่ตัดแบบนี้นะครับ พาไล่ตัดแบบนี้นะครับ นะครับ เพื่อนๆคงเข้าใจนะครับนี่ เราเขาลองคิดเบิ่งเขาพาไล่ตัดแบบนี้บ่ล้อมบ่ยอมลงนะครับบ่ยอมขาดนะครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้าเจอตรงตาเจอตรงแยกนี่ ให้เฮาจัดการไว้เลยนะครับให้เฮาใส่เลื่อยเครื่องเลยหั่นหั่นหั่นเลย เราที่เหลือซุ่มอันที่ว่า มันเป็นเส้นตรงๆแบบนี้เฮาก็มาใส่เครื่องพานะครับสิทอนใหญ่ก็พาง่ายครับ แต่ถ้า แต่ถ้าในเมื่อมันมันเป็นทางแยกแบบนี้ ท่อนน้อยๆก็พาบ่ลงครับนี่ เนี่ย บ่ลงครับน้อยๆเท่าใดก็บ่ลงครับผมลองแล้วบ่ลงเลยนะครับเสีย เสียเครื่องมือผ่าเฮาซื่อๆผมเลยแนะนำให้ว่า ใส่เลื่อยเครื่องเลยนะครับนี่ นะครับ แก้ปัญหาไปเลยอันนี้ผมเป็นพวกแบบนี้ผมเฮ็ดบ่ได้เลยนี่ พาบ่ได้สิเสียของซื่อๆครับครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีประโยชน์นะครับ เป็นเกร็ด เล็กๆน้อยๆนะครับ เฮาก็บ่ต้องมองข้ามก็ได้มาบอกกันนะครับแล้วก็สิได้แก้ไขนะครับเนี่ย นะครับ บ่ได้เลยแบบนี้นะครับผมว่ากะว่าสิเอาเอา เอาไอ้ นั่นมาผ่านะครับบ่ได้แล้วครับนี่ ต้องใส่เลื่อยเครื่องนะครับหั่นอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเฮาผ่ามาจากหุ่นบ่ล่ะครับเฮาก็สิผ่าง่ายเพราะว่าเฮายังบ่ทันได้ตัดนี่เห็นบ่เฮาก็ผ่าเลยชึดๆๆๆผ่าลายนี้เลยแล้วเฮาก็ตัดมันก็สิเป็นท่อน แยกออกมาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงสิมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ ขอให้เพื่อนๆลองไปพิจารณาเบิ่งว่า สมควรสิ เฮ็ดนำบ่จังซี่นะครับนี่ ครับเป็นประโยชน์แท้ๆครับเนี่ยที่ผมมาบอกนะครับ ถึงว่าสิเป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆก็เฮาก็สิได้รู้กันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ